พาท่อตีหงแห่งครึ่งแล้วก็ แปะตีตะปูใส่เวลานั้นหยอดน้ำมันเบนซินใส่ บ่มาหาดอกอันนั้น
พริกว่างหั่น
น้ำลายเป็นพิษบ่มาเลยมันบ่กล้าขึ้น มันแพ้น้ำมันเบนซิน
บอกมาอยากเอาใบผักขี้เหล็กมาลง
พวก
ดึงมาลดใบขี้เหล็กแก่ๆเขานี่
มันสั่นหัวใส่ติ๊ก
ภาษา
รางวัลอะไรคะ
ช่องไหน
อ้าว ยอดเวลาเด้เนาะ พักไผกี่ไผแล้วตอนนั้นนะ
อยากย้อนเวลา
อย่าเบ้านะที่หอดคืนหอดความหลัง
โอ้หอมนะ
ใส่หอม
หอมบนพริก
หอม ทั่วใส่ผักหอมใส่หอม
กินหอมกินย่างเนื้อ โอ้ย
มาไทยเป็นออกซองอยู่แล้ว หอมคนมา หอมหอมคนมา
โอ้ ข้าวเราในวันนี้นะ
โอ้หน่อไม้นี่ก็ กินยังกินได้อยู่บ่หน่อไม้นี่
พี่น้อง น่าอร่อยนะ
หน่อไม้ยังกินได้อยู่บ่นี่ เอามาแกะไปยัง
ลุงจะเฮ็ดอีหยังนะลุง
ลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่าย่างหรือจีพวกนี้
จีได้เลยเนี่ยค่ะ
โอ้
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ย จักเป็นย่างบ่หรือจีว่าซั่นมากัดกดเขามาบอกนะเด้อเป็นย่างหรือจีก็ได้ หอมห่วยห่วยเจ้า
จริง เอาของเจ้าผมก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันนั้นแล้วในถ้วยล่ะ
เออไว้แล้ว มาเดี๋ยวจะ ขัวสีแดงมาบ่คักเลยนะ โอ้ยายสำนักมาอยู่นี่แล้วพ่อน่ะ
คนต้องคักมาโอ้ยเละตุ้มเปเลยขี้ตมไหม
ป้าขอไปป้าหน่อยนึงคือ
โอ้ยคอยกับเพื่อใบมีดไปถูมันเลย ซ้ำปีนมันขึ้นมาอีกเนาะ
แต่คือเก่า
บ่อนาดินมันจมไปแล้วเนี่ยเวลามันน้ำมันแห้งมันก็ เห็นก้อนหลุมล่างเนี่ยอันนี้คอยไปขูถู มันเจอฝนอีกน้ำสองน้ำมันยังจุดลงไปอีก
เมื่อคนมาอยู่เนาะ
ได้บ่ พี่เอ็ม
แต่ว่าเอา
เคียงให้นะ
ลงดีกว่า
ย่างเงิน บ่ลุง ย่างเงินบ่สิได้มา
เออคุณ
เจ้าแล้ว
ทางนี้มีหินลูกรังป่ะล่ะ
นี่
มาไว้ก็บ่เสียหายดอก
มาได้ หินลูกลังเนี่ย หินคุกสิโยยมัน ลายรถอยู่แล้ว
จิ้มแจ่วน่ะเป็นขวดเป็นขวดตัวเจ้าคุณเห็น
เอาก็คลุกเทื่อละหน่อยเอา
โอ้คุกโอ้ได้ได้ครับ
สี่เหลี่ยมสี
เทื่อละล่อสองล่อพอ
หอมไปเลย
เออ
ไฟใหม่คุณลุงไฟใหม่ เรื่องย่างต้องมอบให้ทางคุณลุงนะครับ ซื้อ5แถม10ไม่ซื้อ10แถม2
ไกลป่ะ
ร้อยปีไก่
5แถม1
ซื้อ5แถม1ซื้อ10แถม2ไม่ซื้อก็มอบให้เลย
ไม่ซื้อไม่มีเงินซื้อก็ใส่ถุงให้เลย
ครับ เป็นความมีน้ำใจเนาะ
เอาไปกิน ลูกแบ่งร้านกิน
ทำบุญด้วยเนาะ
เพชรกินข้าวน้ำกันเด้อ
เรื่องย่างนี่ไว้ใจทางคุณลุงครับ
บ่มาเห็นซื้อเลยมาทำทาจับนี่แหละ
โอ้สร้างภาพสร้างภาพ
ถามแม่กินนั่นอยู่บ่นั่นเฮ็ดจังไดจังว่าบ่โดนมาสั่น มาเอาคืนแหม
เพิ่นลงเขามาเอาโลดติ
คือสิมาเอาคืน
เพิ่นเสียมาให้เอง
เพิ่นตั้งใจเพิ่นจะมาให้เจ้าอะนะเพิ่นเลยไปเอาคืนน้ำปอนเออปอนก็เลยว่าโอ๊ยว่าซั่นว่า เอาไปว่าซั่นก็แล้วก็เอาแต่มาหาเจ้านี่
เพิ่นอยากเอามาให้ด้วยตัวเองเด้
เออที่จริงว่าปอนมามื้อแลงเนี่ยเฮ็ดมาให้เจ้ากินว่าซั่นให้อัน
ปาดออกซะเนาะ
สุขู่สุคนนี่ล่ะกินน้ำกันว่าซั่นเออมีน้อยมีหลายปานใดก็ได้ว่าซั่น
หนูเฮ็ดแล้วแล้วมากินน้ำกันเลย
อยากเอาให้ลุงพลจังมือแล้วเนี่ยเออ กลับมาอีกนะ
เรื่องทำให้ไฟดับไว้ใจผม
ครับผม
จนไฟหมดซะได้ดอกเนาะ
เพิ่มทานรอสักหน่อยเพิ่มทานเพิ่มทาน
กระดากระดอเฮ้ย
โอ้แปลกด้วย
วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วมีศุกร์ก็เสาร์
ครับผม
ไม่เสาร์ก็อาทิตย์ละ เรื่องย่างนี่ไว้ใจเรา
มากินน้ำกันอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่สุกก็ไม่
ว้าย
สุกแล้ว สูสีแล้วเนาะ
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อ้าวเดี๋ยว
ป้าออน ป้าออนไม่
ครบแล้ว
แสดงว่าดูถูกฝีมือหนูเด้นี่
โอ้ยมาแล้วเนาะสิมาอาบน้ำซะก่อนเด้อ
เออลุงเพชรเพิ่นว่าบ่มาแล้วเนาะเพิ่นว่ากินโลดครับตามสบาย
เดี๋ยวสิเอาอัน ต้มกบมาสู่ลุงพลป้าแตนกินต้มกบต้มกบ
ปาดเอา
บ่เป็นหยังเนาะ ยาคู่เพิ่นก็ว่าโอ้ยเอามาอีกเด้อว่าซั่นยาคู่ว่าเพิ่นได้กินนั่น
พริก
สิซั่วซะ
เอาหนูพริกก่อนก่อนเจ้าสิเว้าอีก
โอ้
เจ้าเว้าซ่า
ปุ้มกลับวะเนี่ย ปุ้มกลับ
อ๋อเปลี่ยนกันบ่เปลี่ยนกันไปสอบบ่
น้องมันนักบ่เป็น
หอมคักเนาะ
นี่
หวาน โอ้พิซซ่าพิซซ่า
น้องพกถาด
โอ้
โอ้ยบ้านนี้ลุงพลเอาอะไรมาให้เนาะทีนี้เนาะ
และแล้ว
เซอร์ไพรส์เลย
ครับผม
เอาให้ลุงเพชรเหรอลุงพล
เอาไปเลยครับไปกินเงินกับนางแหนม
บ่โอ้
พี่หนูหน้าไปให้แล้ว
ย
เอาไปให้แล้วบ่
เออแต่ไปให้อีกโลดมันบ่หมด
บ่ เอ้าบ่มีบ่จะอยู่บ่เห็น
เพิ่นบ่ทันได้เมื่อ
บ้านให้ตอนใดอ่ะ
เพิ่นไปแวะวางคำมันกินจำนวนแต่พี่
ผู้ใดไปให้ก่อน
พี่หนูนะกับเคซี่
บ่ห่างอ๋อแสดงว่ามิแต่ผู้อุ้ยและอยู่เพื่อนนั่นแต่เราขอไปอยู่ข้างใน
กินดู
อยู่ข้างใน
อยากกินเบิ่ง
เป็นขนมครกนะค่อยเป็นถาด
อย่ากินหลายเลยเด้อเบาหวานกินเด้อ
กินหลาย
แบบรวมแบบไส้
กินร้านกิน ของยังกันนี่
แซ่บอยู่จนมันเย็นเลย
ขนม
แดงคิดแล้วมันยาก
นะ
แดงกินบ่
ปวดขาบ่
ไม่ดึงดึงเลยเห็นบ่
เอาเอาอย่าไปอย่าไป
ใส่มันที่ตรงนะมันต้องไปน้ำหลังเลย ช่วงเขาอยู่เนี่ย
เอามีรถตู้มานะครับ รถตู้ใครนะครับ เดี๋ยวออกไปดูนะครับ <coughs> อ๋อมีรถตู้เป็นรถโอ้รถป้าออนนะครับ กับลุงเพชรนะครับ นี่ครับรถเยอะมากวันนี้ เป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะตอนเย็นนะครับ ที่บ้านลุงเสือป้าสานะครับ ก็คึกคักนะครับคึกคัก พอสมควรนะครับวันนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่ น่ารักนะครับ ที่แสนอบอุ่น กับครอบครัวของ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ ก็ญาติๆนะครับผม โอเคเนาะอัปเดตล่าสุดประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ